สาวสวยยื่นหัวออกมาสูดอากาศบริสุทธิ์โดนผู้ชายคนหนึ่งเจอแล้วท่าทางอ่อนหวานของเธอทำให้เขาใจสั่นเลวเขาอยากใช้วิธีนี้เพื่อดึงดูดความสนใจของเธอแต่เธอแสดงอาการพอใจเขาก็ยังไม่หยุดไปหาหญิงสาวและวางมือลงบนมือของเธอโดยตรงการกระทำนี้ทำให้เธอรู้สึกเกลียดมากแต่เธอคาดไม่ถึงว่าอีกไม่นานเธอคงจะคลั่งไคล้กับชายหนุ่มคนนี้บาร์บี้มางานปาร์ตี้ของน้องสาวแต่น้องสาวเพราะไปกับแฟนจึงทิ้งเธอไว้ขณะที่เธอรู้สึกเหงาฮาเช่ก็ปรากฏตัวขึ้นเขาเข้าไปถามเธอแต่เธอไม่สนใจเขาความเย็นชาของเธอทำให้ฮาเช่รู้สึกสนใจอย่างมากเขาจึงใช้มือแกล้งเธอแน่นอนว่าบาร์บี้จะไม่ปล่อยให้ตัวเองต้องทนทุกข์ทรมานเธอหยิบแก้วไวน์ขว้างใส่เขาเรื่องนี้ทำให้ฮาเช่โกรธมากถอดเสื้อคลุมของเธอออกด้วยมือข้างเดียวแล้วอุ้มเธอขึ้นจากไปเธอไม่สามารถห่างจากเขาได้ไม่ว่ายังไงก็ตามคนที่ติดตามเรื่องนี้รีบแจ้งตำรวจในที่สุดฮาเช่ก็ต้องจากไปแต่การแก้แค้นของเขายังไม่สิ้นสุดเมื่อทั้งสองกลับบ้านฮาเช่ก็ส่งคนไปไล่ล่ารถที่ขับโดยผู้ไปตามของบาร์บี้ถูกทุบเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยอย่างรวดเร็วทำให้เขาต้องลงมาตรวจสอบฮาเช่เดินมาทุบเขาลงและขู่เขาจะต้องรับโทษเพราะการแจ้งตำรวจในวันนี้บาร์บี้ก็ไม่รู้จะทำยังไงเมื่อเห็นฉากนี้แต่เพราะอยากช่วยเพื่อนเธอจึงไม่สนใจอันตรายจากการกระโดดกัดคอของฮาเช่แต่ไม่คาดคิดว่าเพื่อนคนนั้นจะฉวยโอกาสขึ้นรถทิ้งเธอไว้เพียงลำพังหนูเห็นหรือยังว่าเขาทิ้งหนูคนเดียวบาร์บี้ถูกทิ้งให้อยู่ในความสิ้นหวังเธอขอความช่วยเหลือจากรถที่วิ่งผ่านแต่ทุกคนก็หยุดเพราะร่างกายที่ร้อนเผาของเธอในที่สุดเธอก็ต้องฝากความหวังไว้กับฮาเช่ให้ฉันนั่งรถไปสักพักได้ไหมอะไรคุณสามารถให้ฉันนั่งรถสักพักได้ไหมแม้จะเป็นคนเกเรแต่เขาก็ยังมีคุณธรรมเขามองดูรูปร่างหน้าตาน่าสมเพชของเธอและยังคงตัดสินใจพาเธอกลับบ้านบาร์บี้เอนตัวพิงพนักเขามีความรู้สึกปลอดภัยอย่างสุดจะพรรณนาจนกระทั่งถึงบ้านมือของเธอก็ยังไม่ยอมปล่อยในวันจันทร์เพื่อนสนิทของบาร์บี้อยากมีส่วนร่วมในการหมุนมอเตอร์ไซค์ของแฟนหนุ่มจึงบอกพ่อแม่จะค้างคืนที่บ้านของบาร์บี้ตกเย็นจู่ๆแม่ของเพื่อนก็โทรมาบอกว่าอยากพูดกับเธอโดยตรงเพื่อไม่ให้เรื่องเปิดเผยบาร์บี้จึงต้องไปหาเพื่อนของเธอแต่บังเอิญก็ได้เจอคนที่เธอเกลียด
他厌恶的男人。
หนูอยากนั่งรถผมไหมคุณอย่าคิดเกี่ยวกับมันเยอะในเวลานี้มีผู้หญิงคนหนึ่งเข้ามานั่งในรถของฮาเช่ยังไม่หยุดยั่วบาร์บี้ไฟระหว่างคนสองคนลุกลามใหญ่โตขึ้นเรื่อย ฮ่าฮ่าเพราะเพื่อระบายความโกรธเธอจึงเข้าไปในรถด้านหลังแต่เมื่อการแข่งขันใกล้จะจบลงตำรวจก็มาถึงบาร์บี้ถูกตำรวจจับแต่โชคดีที่ฮาเช่มาช่วยไว้ทันเพื่อช่วยเธอเขาบอกให้เธอหนีไปส่วนเขาจะดึงดูดตำรวจไปที่อื่นรอจนกว่าเขาจะกลับมารูปลักษณ์ของเธอทำให้เขาหัวเราะใบหน้าของเธอเต็มไปด้วยสิ่งสกปรกแล้วดูท่าทางที่น่ารักและน่าสงสารของเธอสิเขาจึงหยิบเสื้อคลุมมาสวมให้เธอลมกลางคืนพัดแรงหญิงสาวนั่งพิงพนักพิงชายเธอรู้สึกอบอุ่นอย่างที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อนแม้แต่การมองในดวงตาของฮาเช่ก็ไม่มีความเกลียดชังอีกต่อไปแต่เป็นความรู้สึกที่อธิบายได้ยากวันรุ่งขึ้นภาพของพวกเขาสองคนอยู่ด้วยกันในรถเป็นข่าวในข่าวเฮเช่เห็นอย่างนั้นก็ยิ่งกล้าเขาฉวยโอกาสที่บ้านของบาร์บี้ว่างเปล่าแอบเข้าไปในห้องของเธอแขวนรูปภาพนั้นในที่ที่เธอสามารถดูได้แม้กำลังนอนคิดถึงฉากวันวานเธอบานเหมือนดอกไม้ จากนั้นเธอก็แต่งหน้าสวยและชวนฮาเช่ไปออกเดทร่างกายร้อนแข็งแรงกรอบรูปสีเข้มนี้ช่วยให้เธอสลัดกำแพงที่กั้นระหว่างคนทั้งสองออกไปจนหมดสิ้นณจุดนี้ทั้งสองได้กำหนดความสัมพันธ์ความรักซึ่งกันและกันตอนดึกบาร์บี้กลับมาบ้านแม่จับได้นางหยิบหนังสือพิมพ์ออกมาและสงสัยว่ามันเกี่ยวกับอะไรบาร์บี้ไม่ยอมแพ้นางจึงตบหน้าเธอทันทีตอนที่เธอกลับมาที่ห้องเธออารมณ์เสียมากแต่โทรศัพท์ก็โทรมาอย่างรวดเร็วเสียงในโทรศัพท์ทำให้อารมณ์เสียของเธอหายไปเธอบอกกับฮาเช่ว่าแม่ของเธอบังคับทุกอย่างในชีวิตของเธออยากให้เขาพาเธอไปพักผ่อนสักวันฮาเช่ตกลงแต่เขานอนน้อยถึงลุกจากเตียงไม่ได้แต่ในวันจันทร์เขามาเร็วกว่าบาร์บี้เลยเขาพาเธอไปที่ชายหาดที่ว่างเปล่าพวกเขาเล่นอย่างมีความสุขที่นี่เพลิดเพลินกับแสงแดดอันอบอุ่นและแสนหวานฮาเช่แบกบาร์บี้ไว้บนหลังอยู่กับเขาและคุยเกี่ยวกับเรื่องราวในวัยเด็กที่นี่ก็เป็นสถานที่ที่พ่อแม่ของเธอเคยพาเธอไปเมื่อเธอยังเป็นเด็กอีกด้วยเธอยังมีคงจำความทรงจำที่นี่โดยเฉพาะวิลล่าสีขาวตรงนั้นแต่ตอนนี้ไม่รู้ว่าทำไมเธอถึงยังรู้สึกถึงความสุขไม่ได้ช่วงเวลาที่ดีถูกขัดจังหวะด้วยโทรศัพท์จากแม่การเดินทางอันแสนสั้นก็จบลงเพราะเหตุนั้นนี่เป็นช่วงเวลาที่มีความสุขที่สุดในไม่กี่ปีที่ผ่านมาสำหรับเธอที่บ้านแม่พาชายแปลกหน้ามาที่ห้องของบาร์บี้คนนี้คือลูกชายของเศรษฐีคนหนึ่งเพิ่งย้ายมาอยู่ได้ไม่นานแต่อยากเป็นสะพานเชื่อมระหว่างเขาทั้งสองแต่ในใจของบาร์บี้คนอื่นแล้วเธอจึงหาข้ออ้างเพื่อปฏิเสธการจัดของแม่วันรุ่งขึ้นครูประจำชั้นเรียกเธอความจริงที่ว่าเธอขาดเรียนเมื่อวานนี้จึงถูกเห็นโดยครูประจำชั้นแล้วครูไม่เพียงขู่ว่าจะรายงานเรื่องนี้ไปที่โรงเรียนเท่านั้นแต่ยังต้องการให้แก่แม่ของเธอด้วยเพราะให้เธอเรียนต่อแม่ใช้เงินไปมากแต่ครูยังไม่อยากยกโทษให้บาร์บี้นั่นเป็นเหตุผลที่เรื่องราวความรักของเธอและฮาเช่ถูกเปิดเผยแม่จึงขังเธอไว้ในบ้านเพราะเหตุนี้เธอไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากโทรหาฮาเช่แต่ขณะพูดโทรก็ไม่มีเสียงอีกต่อไปฮาเช่ฮาเช่ตกใจมากฮาเช่เข้ามาในห้องของเธอจากหน้าต่างเห็นเขาบาร์บี้ก็ทั้งดีใจและประหลาดใจหลังจากปลอบเธอแล้วฮาเช่ก็ไปหาครูประจำชั้นของเธอบอกครูว่าอย่าทำให้บาร์บี้ลำบากแต่ครูประจำชั้นไม่ยอมฟังหมดทางเขาต้องมอบสุนัขที่เขารักที่สุดให้กับเธอฝ่ายนี้บาร์บี้ไม่อยากถูกขังไว้ที่บ้านอีกต่อไปเพราะอยากจะออกจากห้องเธอจึงไปอ้อนวอนพ่อพ่อสามารถเห็นเหตุผลว่าทำไมเธอมาแต่ในขณะเดียวกันก็เข้าใจอารมณ์ของลูกสาวได้เขาจึงตัดสินใจปล่อยเธอให้เป็นอิสระแล้วก็แบกรับผลที่ตามมาให้เธอเมื่อเห็นคู่รักด้านล่างจิตใจของเขาเต็มไปด้วยความคิดก่อนจากไปฮาเช่ปิดตาบาร์บี้ไว้ผ่านถนนบนภูเขารถหยุดที่คฤหาสน์สีขาวนี่คือบ้านสีขาวที่เธอนึกถึงเสมอคนสองคนเต้นรำด้วยกันภายใต้ดวงอาทิตย์ตกช่วงเวลานี้ดูเหมือนโลกใบนี้เป็นของพวกเขาสองคนเท่านั้นหนูมีความสุขมากพี่คิดว่าพี่มีความสุขมากกว่าไม่นะหนูมีความสุขกว่าพี่ดีใจสุดๆไปเลยหนูดีใจจนขึ้นสวรรค์แล้วหรืองั้นเราจะมีความสุขมากยิ่งขึ้นนะมากแค่ไหน3 เมตรบนท้องฟ้าแต่ความสุขนั้นอยู่ได้ไม่นานวันนั้นเมื่อพ่อแม่ของเธอไม่อยู่ที่บ้านเธอแอบพาฮาเช่ไปที่บ้านเพื่อออกเดทแต่หลังจากนั้นไม่นานเพื่อนของฮาเช่ก็พาคนจำนวนมากมาเล่นรบกวนเวลาเดทคนสองคนแถมยังทำให้ห้องสกปรกอีกด้วยบาร์บี้โกรธจึงไล่ฮาเช่ออกจากบ้าน ฮาเช่ลงไปชั้นล่างโทรหาเธอเพื่อขอโทษแต่ไม่มีใครรับสาย เพราะอยากให้บาร์บี้ให้อภัย เขาบันทึกประโยคระหว่างทางไปโรงเรียนของเธอ บาร์บี้เห็นก็มีความสุขมาก จึงตอบรับคำเชิญไปทานอาหารเย็นของเขา แต่เมื่อทุกอย่างพร้อมแล้วเธอก็ยังไม่ปรากฏตัว โทรไปหาก็รู้ว่าหลังจากที่เพื่อนๆจากไป แหวนของแม่ก็ไม่เห็นที่ไหนเลยเธอระบายความโกรธทั้งหมดที่มีต่อฮาเช่ ดังนั้นหลังจากตามหาแหวนได้นั้น เขาไปหาคนที่ขโมยแหวนไป และโจมตีเขา เมื่อฮาเช่เต็มไปด้วยบาดแผลปรากฏต่อหน้าบาร์บี้ หัวใจของเธออ่อนแอขึ้น ที่จริงแม้ว่าเธอพูดคำแสดงความเกลียดชังแค่ไหน เธอก็ยังรักเพียงฮาเช่คนเดียว ไม่นานก่อนที่เธอจะผ่านการทดสอบและเป็นที่หนึ่งด้วยซ้ำ เพื่อแสดงความขอบคุณครูประจำชั้น เธอนำของขวัญไปที่สำนักงานของครู แต่สุนัขบนโต๊ะได้รับความสนใจจากเธอ นี่คือสุนัขแสนรักที่อยู่เคียงข้างฮาเช่เสมอ ตอนนี้เธอรู้แล้วว่าอันดับหนึ่งของฮาเช่เป็นอย่างไร จากนั้นเธอก็ไปหาฮาเช่ด้วยความโกรธ พี่คิดได้ไงมาขู่ครูของหนู พี่คิดว่าหนูจะไม่รู้เหรอ พี่ทำให้หนูเดือดร้อนแล้ว อย่ามองหนูเหมือนเด็กโง่อีกได้ไหม ฮาเช่ไม่คิดว่าเรื่องจะใหญ่ขนาดนี้ ตั้งแต่นั้นมาทั้งสองไม่ได้ติดต่อกันอีกเลย แม้ว่าเขาคิดถึงบาร์บี้เสมอ แต่เมื่อนึกถึงครั้งแล้วครั้งเล่าเขาก็ทำร้ายเธอ เขาไม่มีความกล้าที่จะรักเธออีกต่อไป เพียงเพราะช่วงเวลาสั้นๆ ก็เหมือนฤดูใบไม้ผลิสำหรับคนสองคน จนกระทั่งงานเลี้ยงรับปริญญาของเธอ ทั้งสองคนยังไม่เจอกัน เมื่อเธอคิดว่าเขาจะไม่ปรากฏตัวอีกผู้ชายในชุดสูทก็เข้ามาเมื่อเธอเห็นเขาหัวใจของเธอก็เต้นรัว คนสองคนเดินเข้าหากัน บรรยากาศในห้องก็หวานขึ้นด้วย ในที่สุดภายใต้สายตาของทุกคน คนสองคนจูบกัน และเต้นรำด้วยกันภายใต้แสงไฟ และทั้งหมดเรื่องนี้ถูกเห็นโดยผู้กำลังจีบบาร์บี้ เขาตั้งใจทำไวน์หกใส่ชุดของเธอ อยากช่วยเธอทำความสะอาดด้วย ฮาเช่เห็นเช่นนั้นก็โกรธมาก เขาจะไม่ยอมให้ใครมาทำลายงานรับปริญญาของเธอ หลังจากที่เขาลงมือกับผู้ชายคนนั้น แต่การจัดการของเขาก็เหมือนอันธพาลยิ่งจัดการมันก็ยิ่งวุ่นวาย ฝั่งนี้เพื่อนสนิทของฮาเช่ก็มีปัญหา เมื่อเขามาถึงเหลือแต่ร่างเย็นชาของเพื่อนสนิท เขาอกหักจนบ้าเลย ทุบรถมอเตอร์ไซค์อย่างต่อเนื่องแม้ว่าบาร์บี้จะบอกให้หยุดแต่เขาก็ยังไม่หยุด ในที่สุดเธอก็โกรธและจากไป เธอตระหนักว่าเธอและเขาไม่ได้มาจากโลกใบเดียวกัน ไม่ว่าจะฝืนแค่ไหนความรักของพวกเขาก็จะไม่มีผลลัพธ์ได้ หนูรักพี่ไม่ได้อีกต่อไปแล้ว ชีวิตของพี่เต็มไปด้วยเลือดและความรุนแรง เธอคิดว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อเร็วๆนี้เป็นเพราะฮาเช่เท่านั้น แม้แต่การตายของเพื่อนก็เป็นเพราะเขาด้วย ฮาเช่อยากให้เธอสงบสติอารมณ์และพูดคุยหลัง แต่สุดท้ายเขาก็ใช้วิธีที่เลวร้ายที่สุด การตบครั้งนี้ยังเป็นสิ่งที่ทำลายความรักระหว่างพวกเขาโดยสิ้นเชิง เห็นคนที่รักจากไป แล้วมองดูศพเพื่อนสนิทเขาอกหักเหลือเกิน
回到家。
กลับบ้านบาร์บี้นอนอยู่บนเตียง เธอร้องไห้จนหายใจไม่ออกเมื่อมองดูภาพของพวกเขา ฝั่งนี้ฮาเช่ฝึกฝนอย่างต่อเนื่อง บางทีนี่อาจเป็นทางเดียวที่จะทำให้เขาลืมความเจ็บปวด หลังจากเอาชนะความทุกข์ทรมานทั้งหมดบาร์บี้ตัดสินใจที่จะลบความทรงจำทั้งหมดเกี่ยวกับฮาเช่ ในขณะเดียวกันก็ยอมรับคนที่คุณแนะนำ วันนั้นฝนตกหนักมาก ฮาเช่ที่ชั้นล่างยังคงโทรหาบาร์บี้เพื่อขอให้เธอยกโทษ แต่คนที่รับสายคือแม่ของเธอ นางไม่ได้พูดอะไรเกี่ยวกับฮาเช่ ขณะที่เขายืนอยู่ชั้นล่าง เขาบังเอิญเห็นบาร์บี้กับผู้ชายคนนั้นในงานปาร์ตี้ด้วยกัน บาร์บี้เห็นรูปร่างที่น่าสมเพชของเขาท่ามกลางสายฝน ทั้งสองดูเหมือนจะไม่อยากจากกัน แต่ความรักนี้ดูเหมือนจะไม่มีความรักอีกต่อไปแล้ว ความรักของพวกเขายังคงอยู่ในท้องฟ้า3 เมตร สุดท้ายอาก็นั่งร้องไห้อยู่หน้าบ้าน ฝนเท่านั้นที่ซ่อนน้ำตาของผู้ชายได้ บางคนบอกว่าเรื่องนี้ทำให้พวกเขานึกถึงรักครั้งแรกของพวกเขา คิดถึงความใจร้อนและความไม่อดทนของเยาวชน แต่อะไรที่ผ่านไปมันจบลงแล้ว โลกใบนี้มีเรื่องราวที่คนเก่ารักกันอีกครั้งจำนวนน้อย การพบกันครั้งหนึ่งเหมือนพรหมลิขิต ครั้งหนึ่งเคยรักสุดหัวใจ สุดท้ายแค่รักก็พอรักก็พอแล้ว